ลาบจิ้นควายครับ ลาบจิ้นควายข้างในซุก โอ้เหมาะขนาด นี่พริกลาบปี่หน้อยแล้วก็ถึงหม้อเด็ด ใส่เครื่องในหลายๆ โอ้ปลาหย่อมาดู อยากกินกับมาเด้อครับเด้อนี่ครับลาบปี่หน้อย จัดลาบควายพอคันนามาดู ดู ผมเลี้ยว ไปกินข้าวด้วยกันครับ ยังมันจะลำตัวลาบจิ้นบ้านเฮานะครับเนาะ เครื่องในแน่นๆเลยเนาะโอ้ อ่ะคือวันนี้แบบมีแหมแล้วพี่น้องครับ อ้าวโอ้โห สุดยอดกับข้าวบ้านเฮากับลาบ กระซ่านี่นะครับ มามามากินข้าวด้วยกันครับ มา มาเรียบร้อยแล้วครับ ลาบจิ้นปี่หน้อย โอ้ ขนาดมันลบอยู่ปื้นก็บะขามด้วยอันนี้ก็ตัวมาหาอยู่ <laughs> ดูอันใดก็ดีกินอันนี้ก็ยาดอง เอฟ ซี มาส่งเอามาฝาก อันนี้ก็กินนี่ก่อนอันนี้มันบูดเนาะ สวัสดีครับ ครับครับตามสบายเด้อมามามากินลาบด้วยกัน ไม่ได้กินข้าวตอนกันเตี๋ยเด้อพอพักกลับเด้อสปะ ทำแก้วบ่ ทำแก้วเนาะ ไหนๆเดี๋ยว เอฟ ซี เปิ่นเอามาฝากมาฮื้อมาปั่น โอ้ไม่งอนกระต้อยมาแผลข้อมขามมัน พี่น้องครับไม่ได้กินข้าวตอนกันเตี๋ย มาพอลาบ เครื่องไหนยังคือลาบจิ้นควาย มาเด้อครับมากินข้าวตอนด้วยกันครับ ทำแก้ว <coughs> ดอดอดอ มาเนอมาเนอ พอกัน เมียจะด่าหัว ดูข้ามเสียงเตี๋ยว ดูพอพักกลับดู กระเลียม ลวกกระมิมลวกกระมิ พอพักกับลาบบ้านเฮาครับ ส่งมาจากบ้านเฮา โอ้หลายยี่ห้อครับ อืม เหมาะหรือเปล่าครับ ฝูงบินตำนี่กันนักเนี่ย จ้ามได้ลูกค้าหลายวันนี้วันนี้วันเสาร์ เนาะขนาด พอพริกแดงเนาะ ดักกินปืนก้อมขามไหมครับ ดักกินเหล้าเดี๋ยวเมียด่าหัว <laughs> ลูกค้าหลาย เนาะขนาด พอตับนะ ลวกหมกสะดุ้งนี่ครับหวานหวาน ลาบซาบ้านเฮาถึงมัก ไปมักเฮามัก ว่าได้อ้อมแก้วนะ สียังขาวๆเว้ย มันมันมัน จ้ะ กินอวดมาอีกกัน ฟัง ฟังกับฟัง กว่าเมียหันกับปอมัน แล้วป้ากันที่ร้านครับสวัสดีครับ